ตามความคืบหน้ากรณีนักธุรกิจอายุ 45 ปีชื่อคุณฤทธา ถูกคนร้ายพยายามชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกายขณะเอารถไปจอดที่ลานจอดรถชั้น 3A ของห้างแห่งหนึ่งที่แคราย ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้า เธอลงรถแล้วเดินไปแล้วลืมของ
ค่ะ
กลับมาเปิดรถจะไปฟิตเนสไง ถูกชายคนนี้ซึ่งทราบต่อมาว่ามาด้อมด้อมมองมอง ดันเธอเข้าไปในรถ เกิดการต่อสู้กันครับทุกผู้ชมเพราะเธอก็ไม่ยอม ก่อนที่คนผ่านมาพอดีตะโกนขอความช่วยเหลือ คนร้ายก็หลบหนีแต่ดันทำกระเป๋าของตัวเองตกเอาไว้กับโทรศัพท์มือถือก็เลยรู้ว่าเป็นใคร
ซึ่ง เพราะในกระเป๋ามันมีบัตรประชาชนนะคะแถมยังมีสายรัด cable tie แล้วก็มีดและใบแจ้งหนี้จากธนาคารด้วย
อาบัตรเนี่ยชื่อนายฤทธาซึ่งเกิดเหตุเมื่อบ่าย 2:30 ตุลา ผมเคยบอกแล้วข่าวอย่างนี้นะต้องนำเสนอมันใกล้ตัว
ค่ะ
เอาไปจอดรถในห้างแล้วเกิดเหตุการณ์ ตำรวจขออนุมัติศาลนนทบุรีออกหมายจับนายฤทธาอายุ 48 ปี แล้วจับกุมได้เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกาที่ผ่านมาที่ประจวบนั่นน่ะ
รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอ300ยอดที่ประจวบ
เมื่อวานนี้นำตัวมาสอบปากคำแล้วนำตัวไปทำแผนที่ลานจอดรถ ผู้ต้องหาคือนายฤทธารับสารภาพว่าสาเหตุที่ลงมือ
เนื่องจากต้องการนำเงินไปใช้หนี้เพราะตัวเองเป็นหนี้เงินสดอยู่ 300,000 บาทเป็นหนี้ทรัพย์สินอีกกว่า1 ล้านบาทแล้วเห็นผู้เสียหายดูท่าจะเป็นคนมีเงินเพราะขับรถหรูก็เลยต้องการจะข่มขู่ให้ผู้เสียหายโอนเงินสดให้ตั้งใจว่าจะผลักผู้เสียหายเข้าไปในรถแล้วจะให้ขับรถไปเรื่อยๆ
อ๋อหมายถึงทรัพย์สินที่ติดตัวคงจะไม่พอเพราะเธอบอกตอนนั้นอยากได้อะไรก็เอาไปแต่มันไม่ยอม
ตั้งใจว่าจะให้เขาโอนเงินให้ค่ะก็เลยใช้วิธีผลักผู้เสียหายเข้าไปในรถแล้วกะจะให้เขาว่าขับรถไปเรื่อยๆก็เพราะผู้เสียหายดิ้นรนต้องการจะให้หยุด
และที่ชกต่อย สาเหตุที่เลือกห้างนี้
เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ตนผ่านเป็นประจำ
หลังก่อเหตุหลบหนีแต่ดันทิ้งกระเป๋ากับมือถือเอาไว้ในรถเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจกลับไปยังที่พักย่านบางรักเก็บเสื้อผ้าแล้วหนีขึ้นภาคเหนือตั้งใจจะไปแม่สาย
แต่เห็นข่าวตำรวจรู้เรื่องที่ทำบัตรประชาชนใหม่คือไปทำบัตรใหม่
ใช่ค่ะแล้วรู้ว่า
ก็เปลี่ยนแผนกลับมาที่บ้าน พอรู้ว่าตำรวจกำลังตามเลยหนีไปประจวบคีรีขันธ์เลยทีนี้
จนถูกจับนี่แหละสุดท้ายก็บอกว่าอยากขอโทษผู้เสียหายไม่มีทางเลือกจริงๆก่อนหน้านี้เคยเป็นช่างของบริษัทแห่งหนึ่งแต่ต่อมาตนป่วยเส้นเลือดสมองแตกบริษัทก็เปลี่ยนให้ไปทำหน้าที่อื่นซึ่งหน้าที่นั้นจะต้องมีรถกระบะในการทำงานก็เลยมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายหลายอย่าง
เวลาเนี้ยเรา รับสารภาพไหม
รับสารภาพ
สำนึกผิดไหม
สำนึกผิด กราบขอโทษ พี่ผู้หญิงที่ผมได้ล่วงเกิน ด้วยเจตนา ไม่ดีพบเจอผมไม่มีทางเลือกที่จะทำเลย ส่งผลให้ พี่เป็นผู้โชคร้ายที่อยู่ในสิ่งที่ผม เลือกที่จะทำ ก็กราบขอโทษพี่ผู้หญิง
พี่เป็นหนี้อยู่เยอะไหม
เยอะครับ
หลักแสนหลักล้านพี่
ถ้าเป็นหนี้ที่ไม่ก่อ หนี้ที่มันไม่ใช่ทรัพย์สินน่ะ อยู่ประมาณ 300,000 ครับ นอกนั้นเป็นหนี้ที่เป็นทรัพย์สินก็อยู่ประมาณ 2.5 ล้าน
2 ล้านกว่า
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ผู้เสียหายเมื่อวานนี้มาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยที่โรงพักไม่พร้อมจะพบผู้ต้องหาบอกยังผวาอยู่เลย
ยังกลัวและหลังเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะผู้เสียหายต้องไปพบแพทย์เพื่อรักษาสภาพจิตใจด้วย
7:23 น.เรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ